การรายงานสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม
ครับ
2563 ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะ ที่ต้องแจ้งให้เวลาให้ทราบเนื่องจากตอนนี้ตัวเลขถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ถูกต้องครับ ทั่วโลกครับในขณะนี้มีพบผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมด 4,256,163 รายในขณะที่ตัวเลขผู้ที่รักษาหายแล้วครับทั้งหมด 1,527,642 รายและก็ที่เสียชีวิตไป ครับ 287,336 รายด้วยกัน ขณะที่สถานการณ์ในประเทศไทยครับมียอดผู้ป่วยทั้งหมด 3,017 รายซึ่งก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับตัวเลขจากเมื่อวาน 2 รายรักษาหายดีแล้ว 2,798 รายรักษาหายเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 2 รายด้วยกัน ส่วนที่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับจำนวน 163 รายและยอดผู้เสียชีวิต 56 รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มครับ
ค่ะทางด้านจังหวัดสงขลาเองก็มีตัวเลขผู้ป่วยทั่วไปที่ยืนยันสะสมนะคะตอนนี้
ครับ
44 รายค่ะเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสงขลา 39 รายและมาจากต่างจังหวัด 5 รายค่ะกลุ่มดาวะอินโดนีเซีย 19 รายนะคะกลุ่มต่างชาติหลบหนีเข้าเมืองจำนวน 65 รายค่ะเพิ่มขึ้นอีก 5 รายนะคะกลุ่มคนไทยที่เดินกลับจากมาเลเซียเดินทางกลับมาจากมาเลเซียนะคะไม่พบผู้ติดเชื้อค่ะสรุปยอดผู้ป่วยสะสมจังหวัดสงขลาตอนนี้นะคะอยู่ที่
ครับ
128 รายค่ะรักษาหายดีแล้วและสามารถกลับบ้านได้อยู่ที่ 62 รายเพิ่มขึ้น 2 รายนะคะและยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 8 รายลดลงแล้ว 2 รายค่ะและหากท่านใดนะคะที่มีอาการนะคะหรือว่าสงสัยในอาการของตัวท่านเองซึ่งเราบอกกันทุกๆวันคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีไข้ตัวร้อนไอจามมีน้ำมูกนะคะสามารถสอบถามไปยังสายด่วนกรมควบคุมโรคค่ะ 1422 กรมการแพทย์ 1668 ศูนย์โต้ตอบภาวะฉุกเฉิน 1646 และ 1669 รวมไปถึงกรมสุขภาพจิตด้วย 1323 และหมายเลขสาธารณสุขที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านนั่นเองค่ะ
ครับในส่วนของ 074377035 ครับสาธารณสุขสะบ้าย้อยนะครับอีกตัวอย่างอีกที่หนึ่งครับสาธารณสุขอำเภอระโนด 0918476578 นะครับก็อย่างที่ปรากฏอยู่หน้าจออยู่ในขณะนี้ท่านผู้ชมสงสัยอาการต่างๆอย่างที่คุณปรางได้ระบุไว้
ค่ะ เราเข้าข่ายหรือเปล่านะคะ
ครับจัดการโทรได้เลย
โทรได้เลยค่ะ
สายด่วนนะครับหรือว่าอย่างง่ายๆที่คุ้นหูกันดีนะครับ1669เนี่ยครับสามารถเชื่อมโยงเชื่อมเครือข่ายต่างๆเกี่ยวกับการให้บริการทางโรงพยาบาลสาธารณสุขใกล้บ้านท่านผู้ชมด่วนที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ